ไม่เห็นมีลมทำไมมีคลื่น
พามาดูพัทยา วันนี้คลื่นแรงนักท่องเที่ยวยังไปยืนเล่นกันอยู่เลย
เหรอในน้ำอ่ะนะ
ฝนก็ตกนั่นไงยืนกันเต็มเลย เนี่ยโอ้โหคลื่นแรงวันนี้ วันอังคารที่12นะคะ โอ้โหคลื่น ซูมเข้าไปก่อน
ต่อเรือไปเยอะ
พัทยาพัทยาดู
ต่อเรือไปนี่มันอ้วก
นี่คลื่นแรงมากเลยครับ โอ้โหเรือ โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ล่องลอย ไปกับสายธารา หอมกลิ่นกัญชา ล่องลอยมากับลม ดอกเจ้าเอ๋ย
ไปทางหน้า
แรกแย้มดังกลิ่นแก้มนวลปรางเกล็ด
มันนะล่ะ ไปวัยรุ่นเออมันม่วนนะล่ะว่าเล่นตอนนี้โอ้โหมันอ่ะ
ยอดจะบอกให้ เล่นเมื่อไหร่จะพาไป
โอ้โห
ไอปีซูมไม่ซูมเป็นไหม
ดังสวรรค์ส
ซูมเข้าไป
ให้เจ้ามา
ทรายเข้าปาก
เยียวยาหัวใจพี่
ได้เห็นทรายป่ะพี่จิมมี่อธิบายให้หน่อย
สตรี ทั้ง
ซ้ายมือ
ซ้ายมือเป็นทะเลขวามือเป็นทราย
ทราย
โอ้โหคลื่น ไม่ค่อยเห็นพัทยาคลื่นแบบนี้
นั่นไหนกันเหรอ
น่าลอง
โอ้ดูเรือจอดเองดูมันโค้งดีเรือ เห็นไหมปี โอ้ดูคลื่นกระแทก
พบมุกนี่ไม่ได้เลย นี่ในทราย ดู
โอ้โห
มีคนยืนตรงนั้นเลยนะ
โอ้โหดิ นี่ทราย
ดูนะคนก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นยืนเล่นอยู่ตรงนั้น
จริง
นั่นไงสองคน นี่ เออผมเคยเห็นนี่เห็นครั้งแรกเลยนะทราย เพิ่งเห็นนะ ร้านพวกนี้ก็ลำบากเลยนะคะเต็ง ใช่ไหมคะเพราะทราย
คงทำใจอ่ะที่อยู่ริมทะเล
เขา
โอ้แต่ทรายมันปลิวเข้าร้านนะ
ชินกับ พวกนี้แล้วมั้งครับ
นี่จบเลย
เมืองสวรรค์เป็นเช่นไร ก็คงคล้ายได้ชื่นชม